แจ้งเตือนทั่วโลกอย่าประมาทอหิวาตกโรคเสี่ยงอันตรายถึงเสียชีวิตได้ และหลายประเทศพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ล่าสุดองค์การอนามัยโลกประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่ หลังพบจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในหลายประเทศนะครับ และมีอัตราเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอหิวาตกโรคเป็นโรคติดต่อที่เกิดขึ้นจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ สาเหตุหลักๆมาจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้ออหิวาตกโรคปะปนอยู่ ทั้งอาหารที่มีแมลงวันตอม อาหารสุกๆดิบๆ หรือเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดนะครับ รวมถึงการใช้มือที่ไม่สะอาดหยิบจับอาหารหรือน้ำดื่มมารับประทานนะครับ ต้องระมัดระวังอย่างมากเลย วิธีป้องกันคือต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ หลีกเลี่ยงของหมักดองของสุกๆดิบๆ หรืออาหารที่เก็บไว้นานๆ หรือที่มีแมลงวันตอมต้องระมัดระวังมากๆ และต้องล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนรับประทานอาหารและหลังรับประทานอาหารรวมถึงการมีสุขอนามัยที่ดีในชีวิตประจำวันนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ ผู้ได้รับเชื้อจะเกิดอาการตั้งแต่ 24 ชั่วโมงจนถึง 5 วันแรก แต่โดยเฉลี่ยจะเกิดอาการภายใน 1-2 วันหลังจากรับเชื้อ โดยจะมีอาการถ่ายเหลวเป็นน้ำคล้ายน้ำซาวข้าว รวมถึงมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน หากอาการไม่รุนแรงมากมักหายภายใน 1-5 วัน แต่หากถ่ายเป็นจำนวนมาก ถ่ายมีมูกเลือดนะครับ อันนี้ต้องรีบหาหมอโดยด่วน เพราะอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำช็อกและเสียชีวิตได้ ต้องระมัดระวังมากๆสำหรับอหิวาตกโรคครับ